สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบ จัดการคิวนะครับก็คือออกบัตรคิวแล้วก็เรียกคิวนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเรามาตั้งค่าก่อนนะครับนี่คือตั้งค่า ก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้นะครับคือหนึ่ง วางลิงก์ ยูทูบ นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มีวิดีโอ ตอนที่หน้าแสดงคิวนะครับแล้วก็เสียงก่อนเรียกคิวนะครับ แล้วก็มีช่องบริการ A B C อันนี้ผมทำไว้สามช่องนะครับ ถ้าอยากจะได้มากกว่านี้ก็ ติดต่อมาที่ ไลน์ แอดใต้ล่างคลิปนะครับมาจ้างเขียนนะครับหรือว่าอยากจะได้แบบอื่นๆก็คุยกันได้นะครับแล้วก็ใส่เสียงเลขศูนย์ถึงเก้าลงไปนะครับแล้วกดบันทึกเราสามารถมาตั้งค่าเสียงเองได้ครับ แต่ถ้าใครดูแล้วอยากได้ระบบแบบนี้เลยก็โปรแกรมแบบนี้เลยก็ซื้อได้เลยแต่ถ้าอยากจะได้แบบอื่นก็ติดต่อมาได้นะครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับที่ ไลน์ แอด โอเคอันนี้คือต้องตั้งค่านะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นหน้าควบคุมของพนักงานครับคือกดคิว จะเป็นแบบนี้ครับ โดยที่ระบบเนี้ยมันจะเป็นการกดบัตรคิวด้วยถูกไหมครับ ถ้ายังไม่มีใครกดบัตรคิวเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเรียกคิวได้ก็เพราะว่ายังไม่มีใครกดบัตรคิว นึกภาพออกใช่ไหมครับ ความเป็นจริงอ่ะเราไปใช้บริการนะครับแต่เรายังไม่เคยใช้งานหลังบ้านนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับถ้ายังไม่มีใครกดบัตรคิวเนี่ย ก็ไม่สามารถเรียกคิวเรียกคิวได้ คิวนั้นได้นะครับอันนี้คือคือความเป็นจริงนะครับตอนนี้ยังไม่ได้กดบัตรคิวเลยนะครับก็กด เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับเขาจะขึ้นว่าไม่มีคิว เพราะว่ายังไม่ได้กดบัตรคิวมันก็เลยยังไม่มีคิวนะครับ เนี่ย กดไม่ได้เลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับ มาที่หน้าจอแสดงผลก่อน อันนี้ก็คือหน้าแสดงคิวของลูกค้าครับหน้าด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น ลิงก์วิดีโอ YouTube นะครับส่วน ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นหมายเลขคิวนะครับที่เรียกแล้วก็คิวที่เรียกที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับเราจะมาที่ออกบัตรคิวนะครับ ตรงนี้นะครับ ออกบัตรคิว ก็จะมีเลือก A B C นะครับเลือก A B C นะครับสมมติว่าเลือกประเภท A นะครับก็กด A มันก็จะเป็นคิวออกมา เห็นไหมก็คือได้คิวหมายเลข เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้ว นะครับสมมติว่าผมออกคิวอีกก็คือ B นะครับ บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แสดงว่า ช่อง A กับช่อง B เนี่ยสามารถเรียกคิวได้แล้วนะครับ คราวนี้ไปที่หน้าพนักงานนะครับ หน้าพนักงาน
เชิญคิวหมายเลข บี
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง
เห็นไหมเมื่อกี้ผมเรียกไปแล้วครับ ก็คือ บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ คราวนี้เราไปที่หน้าของคิว หน้าแสดงคิวนะครับ เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้วครับว่ามีคิว บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ช่องบริการ B เห็นไหมขึ้นมาแบบนี้ ถ้าผมกดเรียกคิวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เห็นไหมกดไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีใครกดคิว บี ศูนย์ศูนย์สอง นึกภาพออกใช่ไหมครับ ไม่ได้ และคิวที่เรียกเนี่ยมันจะแยกกันนะครับ ก็คือ บี ศูนย์ศูนย์สอง แล้ว มันไม่ใช่ เอ ศูนย์ศูนย์สอง หรือ เอ ศูนย์ศูนย์สาม ต่อนะครับ มันก็จะเป็น เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือแต่ละช่องบริการเนี่ยมันแยกออกจากกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้พ่วงกันนะครับ แยกออกจากกัน อ่าเดี๋ยวผมเรียก เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ
เชิญคิวหมายเลข เอ
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง
อ่าเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่ครับ แยกออกจากกันนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ระบบ ตัวโปรแกรมเรียกคิวนะครับ กดบัตรคิวแล้วก็เรียกคิวนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเสียงใส่เสียงเองได้นะครับ ถ้าสนใจตัวโปรแกรมนะครับ ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอดใต้ล่างคลิป หรือว่าอยากจะ จ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆ หรือว่าจ้างเขียนโปรแกรมคิวนี่แหละ แต่เป็นแบบอื่น ก็มาคุยกันได้นะครับ